มันคือแบบใช้ดีมาก มากๆ โอ้ยนี่ก็มีฝุ่นนะเนี่ย ไว ยังไม่สุก ไม่คิดว่าทำความสะอาดห้องทั้งห้องมันจะขนาดนี้ ขอพักเบรกกินข้าวก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดห้องต่อ คือแบบเรียกว่าเป็น big cleaning เลยวันนี้ เดี๋ยวกินเสร็จเราว่าจะไปดูดฝุ่นตรงบริเวณใต้ชั้นวางทีวีอะทุกคนมันจะ built-in ไว้อยู่ใช่ไหมแล้วข้างล่างเราจะเก็บเป็นกล่องรองเท้า มันไม่ได้ทำความสะอาดตรงนั้นนานเพราะเราขี้เกียจเอากล่องออกเดี๋ยวเราจะยกกล่องออกแล้วก็ลองดูดใต้ตรงนั้นดูคือแบบฝุ่นน่าจะเยอะนะ ขอกินเติมพลังก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปดูดฝุ่นเป็นเพื่อนกันหน่อยนะคะ วันนี้เราให้เวลาตัวเองทั้งวันเลยว่าจะ Big Cleaning ห้องเนาะเราอยู่ทุกวันเราก็ต้องทำความสะอาด เผื่อใครที่อยากจะไปตามเครื่องดูดฝุ่นอันนี้นะ เดี๋ยวเราจะสรุปแบบรีวิวสั้นๆให้เลยของ Dreame รุ่น T30 นะคะทุกคน ซึ่งพลังดูดเขาแบบแรงมากเลย แล้วก็ในเรื่องของเสียงอะเราอะอยู่คอนโดใช่ไหมไม่ได้มองว่ามันแบบส่งเสียงดังน่ารำคาญอะไรแบบนี้นะ คือไม่ได้ดังจนแบบดังมากจนเราทนไม่ได้นะทุกคน ก็ตอบโจทย์คนที่อยู่คอนโดอย่างเรามากๆเลยคือ ก็ต้องเข้าใจดีเนาะว่าเราก็เกรงใจห้องข้างๆด้วยเนาะ มันสามารถดูดทำความสะอาดได้หลายที่เลย แล้วก็เนี่ยทุกคนดูสิว่าเราเปลี่ยนหัวสนุกมากเลย เขาให้หัวมาแบบเยอะมากอะแบบเกือบ10อันได้อะทุกคน แล้วมันก็แบบว่าดูดตามโต๊ะตามพื้นคอมซอกเล็กๆนู่นนี่นั่นคือดูดได้หมดเลย แล้วก็เครื่องเนี่ยดูดิมันสวยมากเลยนะทุกคนดูนี่ แล้วก็มีตรงหน้าทำความสะอาดตอบโจทย์เรามากเลย แล้วไม่ต้องมาแบบนั่งเนี่ยกำตรงเนี้ยตลอดนะ คือมันมีโหมด auto เราก็ไม่เมื่อยด้วยใช่ไหมทุกคน มันก็ดีเนาะ ตอบโจทย์ดี ด้วยความที่มันเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายตัวเนี้ย เราก็ทำงานได้ง่ายด้วย ไม่ต้องมากังวลเรื่องสาย มันมีแบบพันเยอะแยะตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นใช่ไหม น้ำหนักอ่ะมันกำลังดีเลย ไม่ได้หนักมากเกินไป หรือว่าเรายกไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเนาะ คือเราก็ใช้สบายอะตรงนี้ก็คือโอเคเลยสำหรับเรานะ อีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ คือด้วยความที่คอนโดเราอะ 45 ตารางเมตร แล้วมันก็ใช้ได้แบบโอเคสำหรับการ mini cleaning ใน1รอบอะเราชาร์จ1รอบก็คือใช้ได้สบายๆเลย จอตรงนี้นะ ซึ่งมันจะสามารถปรับเป็น auto ก็ได้ จะปรับเป็นแบบ Eco Medium หรือว่า Turbo แต่ว่าเราใช้เป็นโหมด auto ที่แบบให้เขาแบบ จับเซ็นเซอร์ฝุ่นอัตโนมัติเลย ตรงนี้แล้วก็ให้เครื่องเป็นตัวแบบว่าวิเคราะห์เอาเนาะ ก็ใช้ได้ประมาณเป็นชั่วโมงอยู่นะ นานอยู่สำหรับเราอะตัวนี้คือสถานีชาร์จของเขา ซึ่งสถานีชาร์จของเขาอะตามจริงถ้าใครมีแบบ พื้นที่ติดตรงเนี้ยมันเจาะกำแพงแบบอย่างนี้ได้เลยนะ แต่ด้วยความที่เราอะเป็นคอนโดเช่าใช่ไหม เราไม่สามารถเจาะตรงนี้ได้ เราก็เลยเลือกที่จะแบบว่า เก็บน้องตัวเนี้ยไว้ดีกว่า เราก็เลยเอาน้องมาพิงอย่างเงี้ย มันก็โอเคอะแล้วมันเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ห้องเราด้วยนะ ดูสิ มีความมินิมอลแต่มีความสีเทาตัดกับสีเงิน แล้วก็สีครีม แล้วก็สีไม้เข้ม แล้วตัวเนี้ยคือเขาสามารถถอดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้ด้วยนะทุกคน หรือเราจะมีแบตเตอรี่สำรองที่ใช้ไปแล้วเอาแบตเตอรี่สำรองเปลี่ยนตรงเนี้ยก็ได้ ซึ่งตัวเนี้ยคือแบบตอบโจทย์สำหรับคนอยู่คอนโดมากๆเลย เครื่องไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้กินพื้นที่ วัสดุสวยงาม แล้วก็เขาทำด้วยวัสดุอันนี้ด้วยทุกคนเนี่ย ตรงเนี้ยเห็นปะ เนี่ยตรงเนี้ยมันคือไมโครไฟเบอร์นะ ซึ่งมันมีน้ำหนักเบาทนทาน แล้วมันเป็นเกรดเดียวกับที่เขาใช้ผลิตเครื่องบินรถแข่งอะไรเงี้ย ชอบนะ เครื่องนี้คือโอเค ราคาอยู่ใน rate ที่ประมาณแบบ 14,000 ประมาณเนี้ย หรือถ้ามีโปรก็ 13,000 นิดๆ คือมันโอเคไง แล้วมันรับประกัน 2 ปีด้วย ถ้าเราซื้อในของตัว Official ของเขาก็คือ Dreame Official Store ก็กดได้ตามแอปช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะปักพิกัดไว้ให้ใน description นะทุกคน เผื่อใครอยากไปตามน้องคนนี้เนาะ เห็นคนแบบขอให้เรารีวิวเครื่องดูดฝุ่น ก็เลยยกน้องคนนี้มารีวิวให้ทุกคนนะคะ
뭐가 그렇게 신경 쓰이는데?
아니야, 아무것도. 야, 전복 진짜 싱싱하다. 엄마, 아빠 다 했으면 빨리 와서 드세요.
아, 유학 가서 헤어졌다더니 다시 만나?
아니에요.
아, 맞다. 야, 아, 7층 이렇게 지갑 흘리고 다니냐?
뭐냐?
가게 앞에 떨어져 있더라.